ตัวละครในรอบนี้ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับนั่นก็เพราะมีทั้งตัวละครใหม่อย่าง Mizuki การ rerun ของ Furina ตัว damage ธาตุน้ำนอกสนามที่เก่งมากๆ และตัวละครที่ห่างหายไปนานอย่างไลชลี่ DPS ธาตุน้ำแข็งสำหรับใครยังไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนดี หรือว่าอยู่ในช่วงเก็บเพชรเพิ่งเริ่มเล่นเลยไม่รู้ว่าจะเปิดตัวละครไหนกลัวเปิดผิดแล้วจะเล่นลำบากจากนี้ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับอาจช่วยให้ทุกคนตัดสินใจได้ก็ได้นะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ มี สอง โปรโมชั่นด้วยกัน โปรโมชั่นแรกเติมแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวันทางร้านก็มีบริการนะครับ และโปรโมชั่นที่ สอง เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน คุณผู้ชมคนไหนสนใจสามารถไปสอบถามได้ที่เพจ Facebook Line หรือเติมด้วยตัวเองผ่านเว็บไซต์ Overtopup ได้เลยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปมาเริ่มกันที่ตัวละครใหม่ยูเมะ Mizuki Mizuki ตัวละคร ห้า ดาวธาตุลมใช้สื่อเวทเป็นอาวุธภาพรวมของ Mizuki จะเป็นตัวละครที่เน้นทำปฏิกิริยากระจายฮิวได้ต่อเนื่องแถมยังช่วยให้ปฏิกิริยาอื่นๆน่าเล่นยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับวิธีการเล่นก็ง่ายมากทุกคนจะกด skill ธาตุแล้วตามด้วย ulti หรือกด ulti แล้วตามด้วย skill ธาตุก็ได้เพราะเราจะแค่เอาตัวของ Mizuki มาลอยวนๆเก็บขนมทำปฏิกิริยากระจายแค่นั้นเลยครับและด้วยวิธีการเล่นแบบนี้ทำให้เราต้องเลือกจัดทีมให้ดีเพราะตัวละครที่เราจะเล่นคู่กับ Mizuki จำเป็นต้องสามารถทิ้ง skill หรือ ulti ไว้บนสนามได้ นับเป็นตัวยืนสนามที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเพราะ ulti ของ Mizuki จะสร้างขนมบนพื้น หากเราให้ตัวละครที่เลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเก็บขนมจะระเบิดและปล่อยคลื่นกระแทกมูเนนออกมาทำ damage แก่ศัตรูด้วย แต่หากเราให้ตัวละครเลือดต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปเก็บจะเป็นการ heal หนึ่งร้อยสามสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์บวกกับความชนะธาตุของ Mizuki อันนี้เป็นความสามารถของ ulti level หนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือเป็นตัวละครที่เน้นการทำปฏิกิริยากระจาย แล้วก็ heal ได้ในตัวเดียว รวมถึงถ้าเกิดเราใส่เป็น artifact สีลมเนี่ยก็ยังลดต้านทานเองด้วยนะครับทุกคนนับว่าน่าสนใจมากๆแต่ถ้าพูดถึงตัวละครตู้ถาวรหลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยหรือตั้งคำถามที่ว่าตัวละครจากตู้ถาวรมันจะเก่งหรออะไรแบบนั้น ซึ่งการเปิดกลุ่มดาวจะตอบคำถามนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะสำหรับตัวของ Mizuki นั้นการเปิดกลุ่มดาวมันยิ่งทำให้ตัวละครนี้น่าเล่นมากยิ่งขึ้นในกลุ่มดาวหนึ่งหลังจากใช้ skill ธาตุปฏิกิริยากระจายทุก สามจุดห้า วินาที จะเพิ่มเอฟเฟกต์รอคอย ยี่สิบสาม ราตรีให้แก่ศัตรูที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเป็นเวลา สาม วิ และเมื่อศัตรูที่อยู่ในสถานะนี้ได้รับ damage ธาตุลมและทำให้เกิดปฏิกิริยากระจาย เอฟเฟกต์นี้ถูกลบล้าง ซึ่งปฏิกิริยากระจายในครั้งนี้จะทำ damage แก่ศัตรูเพิ่มขึ้น โดยค่าที่เพิ่มขึ้นจะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของความชนะธาตุของ Mizuki ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสูงมาก แล้วเปิดกลุ่มดาวนี้จะทำให้ปฏิกิริยากระจายของ Mizuki ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ จากตัวที่แค่มาทำปฏิกิริยากระจายฮิวหรือว่าลดต้านทานกลายไปทำ damage เองได้แล้วตอนนี้ กลุ่มดาวสองหลังจากใช้ skill ธาตุความชนะธาตุแต่ละหน่วยของ Mizuki จะเพิ่มโบนัส damage ธาตุไฟธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งและธาตุไฟฟ้า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ให้แก่ตัวละครอื่นในทีม แถมเอฟเฟกต์นี้จะยังคงอยู่จนกว่าสถานะนิทานล่องลอยจะสิ้นสุดลง หลังเปิดกลุ่มดาวนี้วิธีการเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่ damage จากปฏิกิริยาธาตุ combo ธาตุต่างๆ จะแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มดาวสี่หลังใช้ ulti พอเราไปเก็บขนมจะเป็นการทำ damage พร้อม heal ในเวลาเดียวกันนะครับ พร้อมทั้งฟื้นฟูพลังงานธาตุห้าหน่วยให้ Mizuki อีกด้วย คล้ายกับกรณีของเบเนตนะครับที่ต้องเปิดกลุ่มดาวหนึ่งก่อน ถึงจะทำให้ buff เอ ที เค ได้แม้ว่าพลังชีวิตจะต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายกลุ่มดาวหกหลังจากใช้ skill ธาตุ damage ที่เกิดจากปฏิกิริยากระจายที่ตัวละครในทีมทำจะสามารถติดขีได้แล้วนะครับ โดยถูกกำหนดให้มีอัตราคี สามสิบเปอร์เซ็นต์ และความแรงคี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดกลุ่มดาวนี้ Mizuki จะกลายเป็นตัวละครที่ขาดไม่ได้ในทีมธาตุลมเลยนะครับ ถ้าใครกำลังอยากได้ตัว damage แรงๆ Mizuki อาจจะยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ เพราะความสามารถโดยรวมจะไปทางทำให้ combo ธาตุทำ damage ได้แรงขึ้น เรื่อง heal เนี่ยก็พอใช้ได้นะครับ ฉะนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีตัว damage อยู่แล้วด้วยประมาณนึง ถึงจะเอา Mizuki มาเล่นแล้วใช้ประโยชน์ได้สูงสุด แถมตัวละครที่ในอนาคตยังเข้าตู้ถาวรอีก ถ้าเราแนะนำให้รอลุ้นหลุด rate เอาจะดีกว่านะครับแต่ถ้าใครชอบตัวละครนี้จะเปิดก็ได้นะครับ เพราะว่าณตอนนี้จะมีโอกาสเปิดกลุ่มดาว Mizuki ได้สูงกว่านะครับ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยต้องรอลุ้นหลุด rate เพียงเท่านั้น แถมตัวละครที่เล่นกับปฏิกิริยากระจายตรงๆแบบนี้ ณ ปัจจุบัน Mizuki เป็นตัวละครเดียวนะครับที่สามารถทำได้แบบนี้ตัวละครต่อมาซิกวิน ตัวละครธาตุดาวธาตุน้ำใช้ธนูเป็นอาวุธ ภาพรวมคือเป็นตัวละครที่ heal พอทำ damage ได้ประมาณนึง และที่สำคัญคือช่วย buff ให้ damage จาก skill ธาตุของตัวละครอื่นในทีมทำ damage ได้แรงขึ้น ฟังดูน่าสนใจใช่ไหมครับ แต่ซิกวินก็มาพร้อมกับข้อเสียตรงที่ซิกวินไม่สามารถ heal ตัวเองได้เองแถมไม่อยากใช้ตัวละครนี้ในแบบที่คุ้มที่สุด ในทีมก็จำเป็นต้องมีตัวละครที่ใช้ผลของบวกมรชีวันด้วยนะครับ ยิ่งผลรวมของบวกมรชีวันสูง ซิกวินก็จะ heal ได้แรงขึ้นนั่นเอง ในเกมตอนนี้ก็มีแค่ สอง ตัวละครนะครับไม่ใช่ผลของบวกมรชีวัน มีโอเรชิโน่กับคอลีน ตัวส่วนนี้ถ้าใครมีหนึ่งใน สอง ตัวละครนี้หรือว่ามีทั้งคู่ และอยากมีทีมของฟอนเทนไว้เล่น หรือในทีมขาดตัว heal ที่ buff damage ของ skill ธาตุได้พอดีเนี่ยก็สามารถเปิดซิกวินมาไว้เล่นได้นะครับไม่ได้แย่เลยแต่วิธีการเล่นซิกวินก็ง่ายมากๆทุกคนเพียงแค่ใช้ skill ธาตุเท่านั้นเลยครับเลือกได้เลยว่าจะกดใช้ครั้งเดียวหรือกดชาร์จก่อนแล้วค่อยปล่อยเพื่อ damage และการ heal ที่แรงขึ้น และในกลุ่มดาวเองก็น่าสนใจเหมือนกัน กลุ่มดาวหนึ่งพอใช้ skill ธาตุลูกบอลน้ำจะกระดอนเพิ่มอีก สาม ครั้ง และในการกระดอน สาม ครั้งแรกจะไม่ทำให้ลูกบอลน้ำขนาดใหญ่หดลงอีกด้วย และนอกจากนี้เอฟเฟกต์ของมอสวรรค์จะเปลี่ยนเป็นทุก หนึ่งพัน หน่วยที่เกินมาจากพลังชีวิตสูงสุด สามหมื่น หน่วยของซิกวินจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อย หน่วย โดยสามารถเพิ่ม damage ด้วยวิธีได้มากสุด สามพันห้าร้อย หน่วยเลยนะครับเยอะมาก heal ได้บ่อยขึ้นแถมยังเพิ่มความแรงของ skill ธาตุอีก กลุ่มวันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ ต่อมากลุ่มดาวสอง หลังจากใช้ skill ธาตุหรือ ulti จะไม่เกิดโล่ลูกบอลน้ำดูดซับ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของซิกวิน นอกจากนี้หลังจากลูกบอลน้ำของ skill ธาตุหรือ ulti โจมตีโดนศัตรูจะลดความต้านทานธาตุน้ำของศัตรูตัวนั้นลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาทีเปิดกลุ่มดาวนี้ทำให้ซิกวินกลายเป็นตัวละครที่ heal ได้ buff damage skill ธาตุได้ แจกโล่ได้แถมยังลดต้านทานธาตุน้ำได้อีกโกงมากนะครับกลุ่มดาวนี้ทางช่องของเรามองว่าซิกวินได้แค่ สี่ ศูนย์อาจจะใช้งานได้ดีประมาณนึง แต่จะไม่หลากหลายเท่าตัว heal ตัวอื่นในแง่ของการจัดทีมนะครับ แต่หากปลดกลุ่มดาวยิ่งปลดถึงกลุ่มดาวสอง ตัวละครนี้จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทีมธาตุน้ำจะขาดไปได้เลยนะครับ heal ดีๆที่แทนได้หลายตำแหน่งคุ้มมากตัวละครนี้ ถัดมา Furina ตัวละครห้าดาวธาตุน้ำใช้ดาบเป็นอาวุธ คือตัวละครที่ใช้เป็น damage นอกสนามก็ได้ หรือจะเอามาเล่นเป็น damage หลักก็พอไหวนะครับ ถ้าเราปั้นดีๆ แถมตัวละครนี้ยังเติบโตเป็นอัตราที่อีก ยี่สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ในเลเวล เก้าสิบ มันทำให้เราปั้นตัวละครนี้ได้ง่ายกว่าตัวละครทั่วไปนะครับ แถมยังช่วย buff damage ที่ตัวละครในทีมทำอีกด้วย เป็น buff ที่ดีมากๆ เพราะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นโจมตีปกติ skill ธาตุหรือ ulti buff damage ทั้งหมดนะครับ นับเป็น support ที่โกงมากๆอีกตัวภายในเกมนี้เลย วิธีการเล่นตัวละครนี้จะแตกต่างจากตัวละครอื่นนิดหน่อยนะครับเพราะหากเรากดชาร์จโจมตี จะเป็นการเปลี่ยนรูปแบบการทำงานของ skill ธาตุและ buff จาก ulti สังเกตง่ายๆเลยนะครับ จากผมของตัวละครที่เปลี่ยนจากสั้นไปยาว หรือไม่ก็ดูที่ชายกระโปรงก็ได้นะครับ เป็นจากสีดำไปเป็นสีขาว สีดำเนี่ยเราจะเรียกว่าร่างพลังสสาร ส่วนสีขาวเราจะเรียกว่าร่างพลังวิญญาณนะครับ หรือว่าพลังปฐมภูมิ ร่างพลังสสารนะครับ หลังจากใช้ skill ธาตุ Furina จะเรียกน้องๆซาลูนออกมาโจมตีนะครับ damage ค่อนข้างใช้ได้อยู่ แต่ก็จะแลกมากับเลือดที่เสียไปของทุกตัวละครในทีม ทุกครั้งที่น้องๆโจมตีเลือดของตัวละครทั้งหมดจะลดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจะไม่เกินครึ่งหนึ่งของพลังชีวิตของแต่ละตัวละคร และหลังจาก ulti ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของปริมาณเลือดที่เพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง จะเป็นการเก็บค่า fanfare นะครับ ทุกคนจำไว้นะครับ ค่า fanfare นี่แหละจะช่วยให้ตัวละครในทีมทำ damage ได้แรงขึ้น ส่วนร่างวิญญาณหรือว่าพลังปฐมภูมินะครับ หลังจากใช้ skill ธาตุจะเป็นการตั้งเสา heal ที่จะ heal อย่างต่อเนื่อง โดยความแรงในการ heal จะเท่ากับพลังชีวิตสูงสุดของ Furina จะเปลี่ยนจาก buff damage มาเป็นโบนัสการรักษาแทนนะครับ จริงๆแค่สี่ศูนย์เนี่ยก็ใช้ได้แล้วเล่นได้เลยตัวนี้ แต่หากอยากให้ตัวละครนี้เก่งขึ้นไปอีก การเปิดกลุ่มดาวก็ช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับกลุ่มดาวหนึ่งหลังจากใช้ ulti Furina จะได้รับค่า fanfare ทันที หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย และขีดจำกัดสูงสุดของ fanfare จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อย หน่วยนะครับปลดแล้วก็ช่วยให้ Furina buff damage หรือ heal ได้แรงขึ้นนั่นเอง กลุ่มดาวสอง ระหว่างที่ผลของ ulti ทำงาน ค่า fanfare ที่ Furina ได้รับจากการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงของพลังชีวิตจะเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งทุกหนึ่งหน่วยของค่า fanfare ที่เกินขีดจำกัดจะเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ Furina ขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์โดยสามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ Furina ด้วยวิธีนี้ได้มากสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เยอะมาก กลุ่มดาวนี้คือจบเลยนะครับเพราะช่วยให้เก็บ fanfare ได้ไว แถมยังเพิ่มพลังชีวิตให้กับ Furina อีก กลุ่มดาวสี่นะครับหลังจากใช้ skill ธาตุในร่างพลังสสาร พอน้องๆซาลูนโจมตีโดนศัตรูหรือ heal ในร่างวิญญาณ จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตให้ตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้น และ Furina จะได้รับพลังงานธาตุสี่หน่วย เอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุกห้าวินาทีปลดกลุ่มดาวนี้ก็จะทำให้ Furina เล่นได้ง่ายขึ้น แถมตัวละครในทีมยังไม่ต้องกังวลนะครับว่าเลือดจะลดลงถึงครึ่งหนึ่งตอนต่อสู้ แถมยังช่วยให้เก็บ ulti ได้ไวขึ้นอีก ถือว่ากลบข้อด้อยของตัวละครนี้ได้ดีมากๆนะครับกลุ่มดาวนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับกลุ่มดาวหกใครปลดถึงกลุ่มดาวนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยน Furina จาก support เป็นตัวละครที่ทำ damage เองได้แล้วนะครับสำหรับตัวละครนี้ทางเราคิดว่าถ้ามีไว้ในครอบครองก็จะดีต่อ ไอ ดี มากๆนะครับเพราะไปใช้ได้หลายสถานการณ์เลย มีทีมให้เล่นแน่ๆ ใครมีตัว damage ใน ไอ ดี อยู่แล้ว และกำลังมองหาตัว damage น้ำนอกสนามดีๆที่ทั้ง heal ได้แถม buff damage ให้ตัวละครอื่นได้อีก จัดเลยครับของมันต้องมีตัวละครนี้ สุดท้ายไลสลี่ตัวละครห้าดาวธาตุน้ำแข็งใช้สื่อเวทเป็นอาวุธ ตัวละครนี้หายหน้าไปมากกว่า สามร้อย วันเลยนะครับ กว่าจะ rerun มา จะบอกว่าเป็นตัว rare ไหม ตอนนี้ตอบว่าตัว rare ก็ได้นะครับ ภาพรวมของไลสลี่จะเป็นตัวละครทำ damage น้ำแข็งได้แรง เล่นง่ายเข้าใจได้ไม่ยาก แถม heal ตัวเองได้อีก นับเป็นตัวละครไม่กี่ตัวภายในเกมนี้นะครับเล่นตัวเดียวได้เลย ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นพลาดเอง โดน damage ตายเองไลสลี่จะเป็นตัวละครที่ตายได้ยากมากๆอีกตัวภายในเกมนะครับ ถ้าถามผมผมว่าเหมาะกับมือใหม่อยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าจะตัว heal เองได้ทำให้เราสามารถเลือกใส่ตัวละครอื่นได้ใน slot heal ที่ว่างอยู่ แถมไลสลี่ยังเติบโตเป็นความแรงคีแปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เหมาะจะมาเล่นเป็น DPS ธาตุน้ำแข็งของ ไอ ดี มากๆนะครับ วิธีเล่นไลสลี่ก็ง่ายๆเลยครับ ใช้ skill ธาตุจากนั้นก็โจมตีไปเรื่อยๆ พอเลือดเราลดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์จะมีออร่าสีแดงขึ้นมา จากนั้นให้เราทำการชาร์จโจมตีนะครับ นอกจากจะเป็นการทำ damage แล้ว ยังเป็นการ heal ตัวเองอีกด้วย แต่จะชาร์จโจมตีและ heal ได้นั้นต้องปลดล็อกความสามารถติดตัวก่อนนะครับ ส่วน ulti ก็จะเป็นการต่อยทำ damage น้ำแข็งในบริเวณด้านหน้าของไลสลี่ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนกลุ่มดาวหน้าเปิดเอาจริงแค่ ซี ศูนย์ก็เล่นได้สบายๆแล้วนะครับ แต่ถ้าจะเปิดจริงๆสัก ซี สองเนี่ยกำลังดีเพราะช่วยให้ไลสลี่ทำ damage ได้แรงขึ้น โจมตีได้นานขึ้น หรือใครชอบตัวละครนี้มากๆนะครับจะไปถึง ซี หก ก็ได้เหมือนกัน เพราะจะเป็นให้ไลสลี่กลายเป็นเครื่องจักรสังหารโดยแท้จริง เพราะพอเลือดต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์และมีออร่าสีแดงขึ้นไลสลี่จะมีอัตราคีเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์และมีความแรงคีเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็สามารถสร้างน้ำแข็งเพิ่มเติม โดยทำ damage น้ำแข็ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของ damage พื้นฐานของสถานะออร่าสีแดงนี้ ถ้าใครขาด DPS เก่งๆ แบบ damage แรงๆ เหมือนเทพไฟหรือท่านพ่อและชิโน่ไลสลี่อาจจะทำให้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้า damage กลางๆ แสนต้นๆไลสลี่ทำได้แน่นอนเผลอๆนะครับถ้าเกิดว่าใครปั้นดีๆอาจทำ damage ได้หลายแสนเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการปั้นของแต่ละคน แต่ถ้าจะให้แนะนำมือใหม่ผมว่าไลสลี่ก็เป็นหนึ่งใน DPS ธาตุน้ำแข็งที่ได้ไปไว้ใช้งานมากๆเลยครับก็จบไปแล้วนะครับกับการแนะนำตัวละครทั้ง สี่ ตัวที่สามารถเปิดกาชาหาได้ในเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นี้ ถ้าแนะนำตรงส่วนไหนผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และทุกคนล่ะครับเราเปิดตัวละครไหนบ้างใน สี่ ตัวนี้ เปิดตัวละครไหนก็สามารถมาแชร์ความเก่งกันได้เลยนะครับในคอมเมนต์ และก่อนจากกันไปขอฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับกับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนนะครับทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยใครที่สนใจสามารถไปสอบถามไปที่เพจของร้านเลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ